คณะกรรมการศึกษาแนวทางความปลอดภัยป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนอย่างยั่งยืนและสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติชี้แจงและรับฟังความคิดเห็นร่างนวัตกรรมการลดอุบัติเหตุครั้งที่ 2 พร้อมกับมีการเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพี่น้องประชาชนภาคตะวันออกในพื้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะ นางสาวธิติลักษณ์คำพารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและนายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยากล่าวต้อนรับนายวิชาญมีนชัยนันท์ประธานคณะกรรมการศึกษาแนวทางความปลอดภัยป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนอย่างยั่งยืน พร้อมกับมีการจัดปาฐกถาพิเศษบทบาทสช.ในการขับเคลื่อนกระบวนการนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วมร่างนวัตกรรมการลดอุบัติเหตุโดยนายแพทย์สุเทพเพชรมากเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติกล่าวว่าสช.เป็นองค์กรหลักในการขับเคลื่อนกระบวนการนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมในมิติสร้างนำซ่อมมีการขับเคลื่อนสุขภาวะที่ดีของประชาชนกายจิตสังคมและปัญญา ซึ่งจากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกและหน่วยงานด้านความปลอดภัยบนท้องถนนระดับสากลพบว่าประเทศไทยมีการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนติดอันดับ 9 ของโลกและอันดับที่ 1 ในภูมิภาคอาเซียนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้ความเสียหายที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชากรและเศรษฐกิจของประเทศโดยสาเหตุหลักจากอุบัติเหตุทางถนนคือการไม่สวมหมวกนิรภัยการดื่มแล้วขับการขับขี่ด้วยความเร็วสูงการไม่สวมเข็มขัดนิรภัยโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ปลอดภัยทำให้การบังคับใช้กฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดรวมถึงการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานและการเพิ่มความตระหนักรู้ด้านความปลอดภัยในหมู่ประชาชนมีความจำเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ได้เปิดการชี้แจงร่างนวัตกรรมการลดอุบัติเหตุโดยดร.วัลลภ สุวรรณดีประธานอนุกรรมการด้วยวิชาการกฎหมายและประชาสัมพันธ์ในประเด็นการบังคับใช้กฎหมายระเบียบวินัยจราจรและบทลงโทษการจัดหางบประมาณในการดูแลซ่อมบำรุงถนนป้ายจราจรและสัญญาณจราจรให้ได้มาตรฐานการส่งเสริมการเรียนการสอนเรื่องการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายระเบียบจราจรการใช้ถนนอย่างปลอดภัยการดูแลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บผู้ป่วยผู้พิการหลังเกิดเหตุอุบัติเหตุจราจรฟื้นฟูให้ผู้ประสบเหตุกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติและการจัดตั้งองค์กรหรือศูนย์ในการบริหารจัดการการป้องกันการดูแลฟื้นฟูผู้บาดเจ็บและการใช้นวัตกรรม AI เข้ามาสนับสนุนเพื่อความปลอดภัยอย่างยั่งยืน